ปี 2024 เป็นอีกหนึ่งปีที่มนุษยชาติต้องเผชิญหน้ากับความรุนแรงของภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในภูมิภาคใดของโลกก็ตาม ทั้งหมดนี้ได้ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อทั้งทรัพย์สินชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน และสภาพจิตใจที่แตกสลายอย่างยากจะเยียวยา มหันตภัยร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับโลก ภัยคุกคามที่เราต้องเผชิญ ในยุคที่เทคโนโลยีและการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว โลกของเรากำลังเผชิญกับภัยคุกคามที่ไม่เคยมีมาก่อน การเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติและสังคมที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ทำให้มหันตภัยร้ายต่างๆ กลายเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่คือการสำรวจมหันตภัยร้ายต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นกับโลกในอนาคตอันใกล้ ซึ่งเราอาจไม่สามารถมองข้ามได้ 1. การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate Change ภาวะโลกร้อนที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นหนึ่งในมหันตภัยที่สำคัญที่สุดที่โลกกำลังเผชิญอยู่ การปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากกิจกรรมของมนุษย์ เช่นการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลการทำลายป่าไม้ และการเกษตรที่ไม่ยั่งยืน ได้ทำให้ระดับคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นนี้ส่งผลให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น การละลายของน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือและใต้ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมืองและประเทศที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล เช่นมาลดีฟบังคลาเทศ และพื้นที่ชายฝั่งในหลายประเทศกำลังเผชิญกับภัยน้ำท่วมที่อาจทำให้ผู้คนหลายล้านคนต้องอพยพ ภัยธรรมชาติที่รุนแรงขึ้น การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ยังส่งผลให้เกิดพายุเฮอริเคน และคลื่นความร้อนที่รุนแรงขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลกทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินมหาศาล การสูญเสียที่ดินทำกิน พื้นที่เกษตรกรรมหลายแห่งในโลกกำลังเผชิญกับความแห้งแล้ง น้ำท่วม และการกัดเซาะของดิน ซึ่งส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรลดลงอย่างมาก นำไปสู่ปัญหาการขาดแคลนอาหารในหลายพื้นที่ 2. การขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของมนุษยชาติ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไม่ยั่งยืนกำลังเป็นอีกหนึ่งมหันตภัยที่สำคัญ การเติบโตของประชากร และการพัฒนาเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นทำให้ความต้องการทรัพยากรต่างๆ เช่นน้ำมันก๊าซธรรมชาติแร่ธาตุและน้ำสะอาดเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้แหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติถูกใช้จนเกินขีดจำกัด ในอนาคตอันใกล้เราอาจเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนพลังงานที่มีอยู่จำกัด เช่นน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักของเศรษฐกิจโลก การขาดแคลนพลังงานอาจทำให้ราคาน้ำมันและก๊าซสูงขึ้น ส่งผลต่อค่าใช้จ่ายในการผลิตและการขนส่งทั่วโลก การทำลายสิ่งแวดล้อมเพื่อแสวงหาทรัพยากร การแสวงหาทรัพยากรธรรมชาติอย่างไม่ยั่งยืน เช่นการทำเหมืองแร่การตัดไม้ทำลายป่าและการประมงเกินกำลังกำลังทำลายระบบนิเวศที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์สัตว์และพืชพันธุ์ต่างๆ ความขัดแย้งในการแย่งชิงทรัพยากร การขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ อาจนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างประเทศ หรือภูมิภาคในการแย่งชิงทรัพยากร เช่นน้ำมันน้ำสะอาดและแร่ธาตุ ความขัดแย้งเหล่านี้อาจบานปลายกลายเป็นสงครามที่รุนแรงได้ 3. โรคระบาดใหม่ New Pandemics ภัยคุกคามต่อสุขภาพของมนุษยชาติ ในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมา โลกได้เผชิญกับโรคระบาดที่มีความรุนแรงมากขึ้น เช่นไข้หวัดนก H5N1 SARS และที่สำคัญที่สุดคือโควิด -19 ซึ่งได้ฆ่าชีวิตผู้คนหลายล้านคนทั่วโลก ความเป็นไปได้ในการเกิดโรคระบาดใหม่ๆ ในอนาคตยังคงมีสูง เนื่องจากการกลายพันธุ์ของไวรัสและแบคทีเรีย เชื้อโรคมีความสามารถในการกลายพันธุ์ และพัฒนาไปในรูปแบบใหม่ๆ ที่อาจทำให้เกิดโรคที่มนุษย์ยังไม่เคยพบเจอมาก่อน ความสามารถในการควบคุมและรักษาโรคเหล่านี้อาจไม่ทันการทำให้โรคแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว การเดินทางและการเคลื่อนย้ายของประชากร การเดินทางข้ามประเทศที่เพิ่มขึ้น รวมถึงการเคลื่อนย้ายของผู้คนระหว่างเมือง และภูมิภาคต่างๆ ทำให้การแพร่กระจายของเชื้อโรคง่ายขึ้น โรคที่เริ่มต้นในพื้นที่หนึ่ง สามารถแพร่กระจายไปยังทั่วโลกภายในเวลาอันสั้น ปัญหาการต่อต้านยาปฏิชีวนะ การใช้ยาปฏิชีวนะอย่างแพร่หลาย และไม่ถูกวิธี ได้ทำให้เกิดปัญหาเชื้อโรคที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะเพิ่มขึ้น การดื้อยานี้อาจทำให้โรคที่เคยรักษาได้ง่าย กลายเป็นโรคที่ร้ายแรงและยากต่อการรักษา 4. การเสื่อมถอยของความหลากหลายทางชีวภาพ การสูญเสียที่ไม่อาจทดแทนได้ ความหลากหลายทางชีวภาพเป็นสิ่งสำคัญ ที่ช่วยให้ระบบนิเวศดำรงอยู่ได้อย่างสมดุล แต่ในปัจจุบันมนุษยชาติกำลังทำลายความหลากหลายนี้อย่างรวดเร็ว การทำลายถิ่นที่อยู่ การขยายตัวของเมือง การทำการเกษตรแบบไม่ยั่งยืน และการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางธรรมชาติ ทำให้ถิ่นที่อยู่ของสัตว์และพืชพันธุ์ถูกทำลาย ส่งผลให้หลายสายพันธุ์สูญพันธุ์หรือใกล้สูญพันธุ์ การสูญเสียชนิดพันธุ์ที่เป็นกุญแจสำคัญในระบบนิเวศ สายพันธุ์ที่เป็นกุญแจสำคัญ เช่นผึ้ง ซึ่งมีบทบาทในการผสมเกสรดอกไม้ กำลังเผชิญกับการลดจำนวนอย่างรวดเร็ว การสูญเสียสายพันธุ์เหล่านี้อาจทำให้ระบบนิเวศล่มสลาย การเพิ่มขึ้นของชนิดพันธุ์ที่รุกราน ชนิดพันธุ์ที่ถูกนำเข้ามาในพื้นที่ใหม่ๆ สามารถทำลายสมดุลทางชีวภาพของระบบนิเวศเดิมได้ ซึ่งอาจทำให้สายพันธุ์ท้องถิ่นสูญพันธุ์ 5. สงครามและความขัดแย้งระดับโลก ความตึงเครียดที่อาจกลายเป็นหายนะความตึงเครียดทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคมที่เกิดขึ้นในหลายภูมิภาคของโลก ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อสงครามและความขัดแย้งระดับโลก สงครามนิวเคลียร์ การสะสมอาวุธนิวเคลียร์โดยประเทศที่มีความตึงเครียดทางการเมือง อาจนำไปสู่การใช้อาวุธนิวเคลียร์ในสงคราม ความเสี่ยงนี้เป็นภัยคุกคามร้ายแรงที่อาจทำลายล้างโลกได้ ความขัดแย้งทางเศรษฐกิจ ความขัดแย้งด้านการค้าและทรัพยากร ระหว่างประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ เช่นสหรัฐอเมริกาจีน และรัสเซีย อาจนำไปสู่สงครามทางเศรษฐกิจที่ทำให้เศรษฐกิจโลกชะงักลง การก่อการร้าย การเพิ่มขึ้นของกลุ่มก่อการร้ายที่มีอุดมการณ์สุดโต่งเป็นภัยคุกคาม ที่ไม่สามารถมองข้ามได้ กลุ่มเหล่านี้อาจใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ในการก่อเหตุโจมตีที่มีผลกระทบร้ายแรง 6. ภัยจากเทคโนโลยี การพัฒนาที่ไม่สามารถควบคุมได้ การพัฒนาเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วในศตวรรษที่ 21 ก่อให้เกิดความเสี่ยงที่มนุษยชาติอาจยังไม่สามารถควบคุมหรือคาดการณ์ได้ ปัญญาประดิษฐ์ที่ไม่ถูกควบคุม การพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ AI ที่มีความสามารถสูงขึ้น อาจนำไปสู่การที่ AI กลายเป็นภัยคุกคามต่อมนุษยชาติ หากไม่ได้ถูกควบคุมอย่างเหมาะสม ความสามารถของ AI ในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอาจทำให้มนุษย์สูญเสียการควบคุม การโจมตีทางไซเบอร์ การพึ่งพาเทคโนโลยีดิจิทัลในทุกด้านของชีวิต ทำให้โลกเสี่ยงต่อการโจมตีทางไซเบอร์ที่มีผลกระทบอย่างร้ายแรง การโจมตีที่มุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานสำคัญ เช่นระบบพลังงานระบบการเงิน และระบบสาธารณสุข อาจทำให้เกิดความเสียหายอย่างมาก การพัฒนาของเทคโนโลยีชีวภาพ การวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ เช่นการแก้ไขยีน และการสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ อาจนำไปสู่ผลกระทบที่ไม่คาดคิดต่อระบบนิเวศและสุขภาพของมนุษย์ การเตรียมตัวรับมือกับมหันตภัย มหันตภัยร้ายเหล่านี้เป็นสิ่งที่มนุษยชาติไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่เราสามารถลดความเสี่ยง และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้ ผ่านการตระหนักถึงปัญหาการร่วมมือระหว่างประเทศในการจัดการกับปัญหา และการพัฒนาเทคโนโลยี และวิทยาศาสตร์ที่ยั่งยืน ความสามารถในการปรับตัวและการคิดเชิงกลยุทธ์ จะเป็นกุญแจสำคัญในการรับมือกับมหันตภัยที่กำลังจะเกิดขึ้น ทว่าเราจะโทษธรรมชาติเพียงอย่างเดียวไม่ได้ เพราะแท้จริงแล้ว ต้นตอของมหกรรมความโหดร้ายเหล่านี้ มาจากภาวะโลกรวนที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมของมนุษย์โดยตรง ทั้งการเผาผลาญเชื้อเพลิงฟอสซิลการทำลายป่าและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างต่อเนื่อง สภาพอากาศร้อนระอุในเอเชีย ตัวอย่างของภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดจากโลกรวน หากยังคงจำกันได้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ประเทศไทยเผชิญกับอุณหภูมิที่ร้อนระอุจนถึงขีดสุด ไทยเป็น1ใน 3ของประชากรโลกที่ต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนมหาโหดในเอเชีย ซึ่งทำให้อุณหภูมิของไทยรวมถึงอีกหลายประเทศในภูมิภาคเอเชีย พุ่งทะยานสูงสุดเป็นประวัติการณ์ โดยเฉพาะจังหวัดตากที่เผชิญกับอุณหภูมิสูงถึง 44.6 องศาเซลเซียส นับเป็นอุณหภูมิที่สูงที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยประสบ ไม่เพียงแต่ประเทศไทย ประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาว ก็เผชิญกับอุณหภูมิที่ร้อนจัด ทำสถิติสูงสุดใหม่ที่ 42.9 องศาเซลเซียส ในขณะที่บังกลาเทศเผชิญกับอุณหภูมิสูงถึง 40.6 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิสูงสุดในรอบ 60 ปีของประเทศนี้ ส่วนจีนก็มีอุณหภูมิสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในเดือนเมษายนเช่นเดียวกัน ลูคัส วากัสเปโล นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยวารดารัฐกล่าวว่า เหตุการณ์สภาพอากาศรุนแรงจากคลื่นความร้อนที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี้ มีแนวโน้มจะปรากฏมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากโลกยังคงเผาผลาญเชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างต่อเนื่อง โดยการวิจัยในปี 2022 พบว่าระดับความร้อนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์จะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 3 เท่าทั่วโลก ภายในสิ้นศตวรรษนี้ ไฟป่าฮาวาย ความสูญเสียที่ไม่อาจทดแทนได้ ในเดือนสิงหาคมเหตุการณ์ไฟป่ารุนแรงในหมู่เกาะฮาวายสร้างความตกตะลึงให้กับคนทั่วโลก เปลวเพลิงที่รุนแรงราวกับไฟนรกได้เผาผลาญพื้นที่กว่า 80% ของเมืองลาไฮนาหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเกาะมาวี จนราบเป็นหน้ากลอง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 100 คน และมีประชาชนที่ต้องพลัดถิ่นฐานสูงถึง 11,000 คน นับเป็นภัยธรรมชาติครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัฐฮาวาย และเป็นเหตุการณ์ไฟป่าที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากที่สุดในรอบกว่า 100 ปีของสหรัฐ สำนักงานจัดการเหตุฉุกเฉินกลางระบุว่า ฮาวายจะต้องใช้เงินมากถึง 5.5 พันล้านดอลลาร์เพื่อฟื้นฟูเมือง ให้กลับมาอยู่อาศัยได้ดังเดิม สาเหตุที่ทำให้เพลิงลุกลามรวดเร็วนั้นมีหลายปัจจัย เช่นอาคารในเมืองลาไฮนาที่เป็นอาคารเก่า และมีโครงสร้างที่ทำด้วยไม้ ทำให้ติดไฟได้ง่าย อีกทั้งพืชพันธุ์ต่างถิ่นอย่างหญ้ากินีที่พบได้ทั่วไปในพื้นที่ต่างๆ ของเกาะมาวีก็เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้ไฟลามไปอย่างรวดเร็ว น้ำท่วมกรุงปักกิ่ง ผลกระทบจากพายุฝนและไต้ฝุ่นโทกซูรี อีกหนึ่งเหตุการณ์ใหญ่ในเดือนสิงหาคมคือเหตุน้ำท่วมใหญ่ในกรุงปักกิ่ง และหลายเมืองโดยรอบ สถานการณ์เลวร้ายเริ่มขึ้นในวันที่ 29 กรกฎาคม และลากยาวไปจนถึงช่วงต้นเดือนสิงหาคม หลังพายุฝนที่รุนแรงที่สุดในรอบ 140 ปี ประกอบกับอิทธิพลของไต้ฝุ่นทกซูรีได้โหมกระหน่ำเข้าใส่กรุงปักกิ่ง โดยมีปริมาณน้ำฝนที่ตรวจวัดได้สูงเป็นประวัติการณ์ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วัน ผู้คนจำนวนมากติดค้างอยู่ในอาคารบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมไม่มีน้ำ แก๊ส หรือไฟฟ้าใช้ เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังเข้าค้นหาและช่วยเหลือประชาชนตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตราว 30 คน ในกรุงปักกิ่ง ทั้งจากเหตุน้ำท่วมฉับพลันและเหตุอาคารพังถล่ม มีบ้านเรือนเกือบ 150,000 หลัง ได้รับความเสียหาย ภัยพิบัติอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นทั่วโลก ตลอดปี 2023 มีเหตุการณ์มหันตภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นมากมาย พื้นที่ทะเลทรายที่ปกติจะร้อนแล้งกลับเผชิญกับพายุช่วงปลายฤดูร้อนที่มาอย่างผิดปกติ ส่งผลให้ฝนตกลงมาอย่างหนักเปลี่ยนพื้นที่ทะเลทราย ให้กลายเป็นบ่อโคลนขนาดมหึมา ที่ทั้งเหนียวลึกและลื่น ทำให้ผู้ที่มาร่วมงานเทศกาลดนตรีเบอร์นิงแมนติดอยู่ในทะเลโคลนนี้ราว 70,000 คน ไซโคลนเฟรดี้ถือเป็นหนึ่งในพายุที่รุนแรงที่สุดที่พัดถล่มแอฟริกาในรอบ 20 ปี มันก่อตัวตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2023 และสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับมาดากัสการ์โมซัมบิก และมาลาวี ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตรวมกันกว่า 1,000 คน และผู้คนอีกหลายแสนชีวิตต้องพลัดถิ่นจากบ้านเรือน บทเรียนจากมหันตภัยทางธรรมชาติ หนทางสู่อนาคตที่ยั่งยืน เหตุการณ์สภาพอากาศรุนแรงเหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของมหันตภัยทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในปี 2023 ซึ่งมีรากเหง้ามาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ทั้งสิ้น ท้ายที่สุดแล้ว เหตุการณ์เหล่านี้ควรเป็นบทเรียนและเครื่องเตือนใจว่า ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนจะต้องร่วมกันอนุรักษ์ธรรมชาติ และแก้ไขปัญหาภาวะโลกรวนอย่างจริงจัง ก่อนที่โลกของเราจะต้องเผชิญกับมหันตภัยที่รุนแรง และก่อให้เกิดความสูญเสียมากยิ่งขึ้นไปอีก